เอาละครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับสำหรับใครที่รอเลขดับนะครับ ชุดดับล่างอาจารย์โหนกท่ามะนาวเนาะหรืออาจจะรอในส่วนของอาจจะเป็นเลขตารางนะครับเลขไม่ว่าจะเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายซึ่งชุดเด่นชุดรองนะเสียดายโอ้โหมันมานะคุณผู้ชมตัวเด่นตัวรองแต่ว่ามันอาจจะสลับกันเนาะ5นะครับ5กระโดดไปล่างนะครับให้บนแล้วก็9ชุดล่างกระโดดไปบนด้วยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันครับ แนวทางเนาะของอาจารย์โหนกท่ามะนาวสูตรหวยโบราณ ใครที่ติดตามเลขดับก็ถือว่าเดินดี ต่อเนื่องเป็น9งวดนะครับแม้แต่ว่าเกือบจะดับไม่อยู่นะคุณผู้ชม เกือบจะดับไม่อยู่นะงวดที่แล้ว15นะครับแต่ตามสูตรเนาะตัวกลับไม่ดับก็ถือว่าผ่านอยู่นะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมนะอ๋อวันนี้ที่ลงคลิปนะครับก็ ตรงกับวันเสาร์นะครับที่4 มกราคม68นะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เดี๋ยวเรานำสูตรตารางขึ้นมาก่อนนะครับ ตารางข้างขึ้นข้างแรมนะคุณผู้ชม วันนี้เลขออกวันศุกร์นะครับ เลขออกวันศุกร์ ยี่ปีมะเส็ง สัปดาห์นี้ก็จะเข้าสัปดาห์ที่3แล้วนะครับคุณผู้ชม วันออกเนาะวันเลขออกเนี่ย เลขในตารางนะครับมีหมายเลข ที่วางมาให้นะ ด้านบนมีหมายเลข4นะครับหมายเลข2หมายเลข8แล้วก็หมายเลข6นะครับ มี4มี2มี8มี6นะครับแต่ว่าหลายๆท่านน่าจะไปแอบลุ้น ตารางประจำวันนะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราเทียบกัน ตารางประจำวันเนี่ยถือว่าค่อนข้างมาดีเหมือนกันนะ ในส่วนของอีกสูตรหนึ่งนะด้านตารางด้านบนนะครับ เลขประจำวันวันศุกร์นะครับ ตัวกลางให้มาที่หมายเลข6นะครับหมายเลข7หมายเลข5แล้วก็หมายเลข0มี6มี7มี5มี0นะครับตารางนี้เนาะ หลายๆท่านก็ติดตามนะซึ่งดูแล้วจากสูตรตารางอะ ก็ถือว่าจับคู่ดีๆก็มาดีนะคุณผู้ชม แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะที่ ทั้งสองตารางนะคุณผู้ชมงวดนี้17 มกราเนาะ6ชนกันนะครับคุณผู้ชม เผื่อว่าใครชอบเลขชนเนาะ ใครชอบเลขชนนะครับวันนี้6ชนกันจะมาให้เห็นหรือเปล่า แต่5665นะถ้าเราจับคู่นี้จะไปตรงกับ ชุดเน้นของปกสลากด้วยนะคุณผู้ชม ปกสลากผมให้ชุดเน้นไป56นะ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ย้อนดูก็ใครยังไม่ได้ชมก็ไปย้อนชมได้นะครับ เนี่ยถ้าจับคู่นี้ก็จะมี56มาตรงกันนะครับ ซึ่งที่เราดูในภาพปกสลากอ่ะมันจะเป็น มันจะมีงู2ตัวเนาะงูตัวใหญ่มันจะมาบังไว้ที่เลข5นะครับ แล้วก็งูอีกตัวมาบังไว้ที่เลข6เนาะไม่รู้ว่ามันจะมา56หรือเปล่าเนาะอันนี้เราก็วิเคราะห์ตามภาพนะ พอดีสูตรก็มาตรงกัน56พอดีพอดีเลยนะครับ ถัดไปมาดูอีก1สูตรนะครับ1ชุดเนาะ เป็นชุดสรุปชุดโค้งสุดท้ายนะ ชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ชุดโค้งสุดท้าย17 มกราคมวันนี้ให้ชุดบนยังให้เด่น5เหมือนเดิมนะครับ เด่น5ชุด3ตัวอาจารย์โหนกวางไว้ที่2 6 2 5นะครับ8 5 0 6 2 5 8 5 0แล้วก็ให้ชุดเน้นนะครับลูกศรไว้ที่หมายเลข850นะครับ ถัดไปเรามาดูชุดล่างนะครับ ชุด2ตัวบนล่างนะครับให้เด่น7วางไว้ที่หมายเลข7นะครับ ก็จะมี70 72 74แล้วก็75 70 72 74 75นะครับชุดเน้น ขีดลูกศรไว้ที่74นะครับแล้วก็การดอกจันชุดรองไว้ที่70นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ชุดโค้งสุดท้ายนะ เผื่อว่าใครตามเลขเด่นเนาะงวดที่แล้ว ออกมันสลับกันนิดนึงเนาะแต่ว่ามาทั้งโอ้โห5แล้วก็9เลยนะคุณผู้ชม9ที่ให้ไปชุดล่างเนาะมันกระโดดขึ้นไปบนนะ เผื่อว่าใครอาจจะไปสลับอีกนะวันนี้หรือไม่แน่วันนี้อาจจะมาตรงชุดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ถัดไปครับเรามาดู เลขดับนะ เลขดับก็ถือว่ายังโอ้โหเดินดีต่อนะคุณผู้ชมเกือบจะไม่ผ่านนะแม่ งวดที่แล้วมันจะมี1มี15เนาะ มันออก51นะครับตามสูตรก็ถือว่าผ่านอยู่นะ เอาละงวดนี้17มกราคมนะครับ หลังวันไหว้ครูจะเป็นอย่างไรครับผลนี้จะดับอยู่เป็นงวดที่10หรือเปล่านะผ่าน9งวดนะครับ10ชุดตัวกลับไม่ดับนะมี06นะครับ06 17 23นะครับ35 48 54 67 79 82แล้วก็96 06 17 23 35 48 54 67 79 82แล้วก็9 96นะครับ ก็เป็น10 ชุดนะ สำหรับ ใครที่ติดตามเลขดับนะ ก็มีคุณผู้ชม FC คอมเมนต์ขอมาตั้งแต่เมื่อวานนะ พอดีทำคลิปไม่ทันนะครับคุณผู้ชมก็เลย นำมาฝากกันในช่วงเช้า ของวัน เสาร์นะครับคุณผู้ชม ก็บางท่านก็นำไป ตัดทอนเนาะชุดตัวเลขนะครับ ตัดทอนชุดตัวเลข อาจจะเป็นช่วงแรกเลยโค้งแรกเลย หรือใครจะนำไปเข้าโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อเป็นชุด ประหยัด งบเนาะ ประหยัดงบประมาณนะครับคุณผู้ชม อย่างน้อยก็ประหยัดไป10ชุดนะเผื่อว่าบางท่าน คุณผู้ชมบางคนอาจจะได้เลขมานะครับ จากหลายๆสำนักหรืออาจจะมีเลขฟงเลขฝันนะครับคุณผู้ชม ก็อาจจะใช้ชุดนี้ตัดเนาะ หรือถ้าใครชอบจริงๆก็ อย่างชอบ 79เนาะ ก็อาจจะติดเป็น97ไว้ได้อยู่นะครับ9งวดครับมาลุ้นกันต่อว่างวดที่10จะยังผ่านเดินดีต่อหรือเปล่า แล้วก็ลุ้นกันไปให้ถึง งวดที่31นะคุณผู้ชมเพราะว่าสูงสุดเนี่ย เท่าที่เราตามกันมา3ปีเนาะ ก็สูงสุดเลยก็คือ30งวดนะดับยาวต่อเนื่องนะครับ30งวดดับผ่านมาแล้ว นะครับก็มาลุ้นกันต่อครับปีนี้2568เนาะลุ้นให้เกิน30นะ ไปทั้ง31 32ไปเลย มาดูกันว่าจะทุบสถิติได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่นำมาฝากนะครับแล้วก็ เมื่อวานมีโอกาสได้ไปวัด แม่ศรีวัดแม่ตะเคียนนะคุณผู้ชม ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะไปไหว้ สรีระ หลวงพ่อจ้อยนะครับ ก็จะมีภาพบรรยากาศมานะ พอดีเมื่อวานที่วัดก็ มีงานพอดีนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นภาพบรรยากาศสวยๆ นำมาฝากคุณผู้ชมปิดท้ายด้วยนะครับ แต่ปริศนาเดี๋ยวน่าจะมาประมาณวันที่ น่าจะ5หรือ6หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมตามให้อีกทีหนึ่งนะครับ โหแต่ปริศนาคุณผู้ชม5ที่เราตีกันได้มัน509เนาะ509เสียดายมันไปออกชุดบนนะ ถ้าใครได้ลอตเตอรี่509ไว้นี่โอ้โหมาแบบเต็มๆเลยนะอย่างน้อยก็ได้เลขท้าย2ตัวนะ แบบเต็มๆนะครับ แต่เสียดาย09ไปกระโดดไปขึ้นบนเนาะ สำหรับปริศนา แม่ศรีมณีทองนะครับแม่ตะเคียน เอาละครับก็แนวทางตัวเลขครับเป็นเพียงแนวทางนะในการย้ำกันอีกครั้งนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ถูกใจข้อมูลก่อนนะที่นำเสนอก่อนนะครับ จึงค่อยนำไปเป็นแนวทางหรือนำไปลุ้นผลรางวัลกันครับ 17 มกราคม 2568 ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับใครตามสูตรไหนอยู่เนาะ ก็ขอให้โชคดีกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ข้างนอกได้ ใช่ พอใช่